โอเค So อันนี้ก็ค่อนข้างยากแหละ ครูอ่านเองยังงงเลย แค่หัวข้ออ่ะก็งงละ <laughs> stout stout คำนี้โดยปกติครูจะแปลว่าอ้วน
หนูก็แปลมาว่าอ้วนเหมือนกัน
ซึ่ง
มันน่าจะเกี่ยวกับฟองเบียร์เหรอ
เออฟองเบียร์ที่ใหญ่ๆอ่ะใช่ไหม
อ้วน
เออ stout แล้ว bubble bubble มันก็คือ ไอ้ฟองเบียร์นั่นแหละเนาะ bubble คือฟองอากาศอ่ะใช่ไหมevidence แปลว่าหลักฐาน หลักฐาน หลักฐานที่ ชิ้นใหญ่แล้วกันเนาะ หลักฐานชิ้นตัวเป้งอะไรเงี้ยนะถ้าแปล solves ทำให้เรารู้เรื่องของ mystery mystery คำนี้แปลว่าอะไรนะ
ไม่ใช่ความลับเอ้ยลึกลับ
ความลึกลับ ซึ่งมันจะมีคำใกล้เคียงกันคือ misery นะ misery คำนี้คือความเจ็บปวดนะอย่างเมื่อกี้เนี่ยที่ความเรื่อง Les Misérables คือนั้นเรื่อง Les Misérables มันก็มาจากคำว่า misery คำนี้ที่แปลว่าความเจ็บปวด ซึ่ง นั่นแหละ อันนั้นคนละเรื่องกัน ทีนี้ mystery คำนี้ที่เขา เวลาจำตอนครูจำมัธยมอ่ะครูของครูบอกว่ามิดซีรีเป็นภาษาอีสานแปลว่าเงียบจ้อยหายเลยอะไรอย่างเงี้ยอ๋อมันมิดซีรีมันมืดจนแบบ มันมองไม่เห็นอะเออมันเลยเป็นความลึกลับเนี่ยโอเค อันนี้ก็คือมันช่วยแก้ปัญหาเรื่องของความลึกลับของทีเนี้ยพอดู choice สมมุติถ้าดูแค่นี้นะ แล้วไปดูที่คำถาม What would the best title for the news article be? มันสามารถเป็นอะไรได้บ้าง
ข้อหนึ่ง
มันสามารถเป็นหนึ่งหรือไม่ก็สี่ปะ
สี่
เนาะอาจจะเป็นได้สองตัวทีนี้ทดไว้ก่อน แต่ที่ตัดออกไปได้ก็คือสองตัวนี้เนาะ ใช่ไหม มันไม่รู้แหละว่ามัน important หรือเปล่า <laughs> อะไรอย่างเงี้ย เออ แต่ ใด ๆเขาไม่ได้ชูประเด็นนี้เนาะ ถูกปะ มันอาจจะ important ก็ได้แต่แบบ เพราะว่า stout in evidence อย่างเงี้ยอาจจะ important แต่ใด ๆ อันนี้ครูทดไว้ก่อนเนาะ อันนี้ก็อาจจะได้นิดนึงผิดบวกอ่ะ จากนั้นมาอ่านให้รู้เรื่องก่อน <laughs> ว่าเขาพูดว่าอะไร Australian scientists say they have answered a question that has plaque plaque หรือ plaque ก็ได้ เหมือนตราหน้า หรือ ทำอะไรเดี๋ยว เป็นสิ่งที่ตราไว้อะ ประมาณเนี้ย หนูแปลคำนี้ว่าอะไร plaque plaque มันคือโล่อะ มันคือโลหะที่แบบที่เป็นแบบไว้กันอ่ะ ประมาณเนี้ยอ่ะแต่ไม่รู้ ตรงนี้ไม่เข้าใจเลย <laughs> ว่าต้องการอะไร and entertained drinker for generations นะแล้วก็ทำให้ คนที่เป็นนักดื่มเนี่ย หลายหลายรุ่นเนาะ ทำให้แบบมีความสุขมีความบันเทิง Why do the bubbles in the glass of Guinness คุณไม่แน่ใจว่าอันนี้มันคือเหล้าจินหรือเปล่าof Guinness ตอนแรกครูคิดว่าเป็น Guinness Book เออยากจริงแหละข้อความเนี่ย appear to fall to the bottom ทำไมอี bubble ฟองเบียร์ สุดท้ายแล้วมันไป ที่ ก้นเบียร์ได้ก้นฟองเอาก้นได้ คือมันแทนที่มันจะลอยอยู่ข้างบนเนาะมัน กลับตาลปัตรโอเค They say computer simulation simulation คือการเลียนแบบนะ simulate sim ก็คือ same อะทำให้เหมือนกันนะ simulation การเลียนแบบ and settled the issue แล้วก็วางประเด็น settle ก็คือการตั้งรกรากอะวางประเด็น issue ประเด็นเนาะการวางประเด็น แล้วก็ perhaps saved many a pint pint หนูแปลว่าอะไรอ่ะ
พินส์หนูไม่ได้แปลค่ะคำนี้
อือฮึอันนี้ครูแปลแล้วครูก็ลืม <laughs> เออแสดงว่ามันไม่เข้าหัวของครูจริงๆ pint หน่วยจุ หน่วยวัดความจุของเหลวว่ามีค่าเท่ากับ1 1เซน1/2 quart 1/2 quart เนี่ยไม่รู้แหละ มันก็คือมาตราวัด วัดตวงอ่ะ โอเค Many pint แต่ละ pint เนี่ย oops sorry แต่ละ pint มันจะมี อะไรเอ่ย being sacrificed โอ้ต้องทุ่มเทมากเนี่ยอันนี้ก็ทุ่มเทไว้ วันนี้ได้คำว่าทุ่มเทสองคำละ คือคำว่า devote
โอ๊ก
ใช่ไหม กับ sacrifice sacrifice อันนี้คือเสียสละทุ่มเท อุทิศเนี่ย in the name of science ในฐานะ ในนามของวิทยาศาสตร์เนี่ยนางเขียนข่าวอะไรก็ไม่รู้ <laughs> นี่เป็นข่าวที่อ่านยากมากนะ ข่าวสมัยก่อนเนี่ย Cliff Fletcher and his students at the University of New South Wales ของ New South Wales in Sydney found that พบว่า นะ most bubbles in a pint ก็คือในแก้วที่แบบเป็น1/2เนี่ยนะ in a pint ในครึ่งหนึ่งเนี่ย มันทำอะไร คือมันเป็น quart quart น่าจะเป็นประมาณแบบ ไม่ถึง quart quart เนี่ยมันก็คือแทงอะ ประมาณแทง Pardon, what the sound is that?
ถึงเท้า
เอาเหรอ
ไม่ใช่
โอเค
เหยือกเหรอ
นั่นแหละมันคือคล้ายๆเหยือกนะมันก็จะเป็นครึ่งหนึ่งอ่ะครึ่งแก้วอ่ะครึ่งแก้วของอันนั้นอ่ะโอเค of the creamy stout creamy มันก็คือมีส่วนที่เป็นครีมเนาะ หรือเป็นฟองนั่นแหละ stout do indeed rise มันเพิ่มขึ้นมานะก็คือมันจะมีส่วนที่เป็นวุ้นแล้วกันเนาะใช่ไหม creamy อ่ะมันจะเป็นเบียร์วุ้นเขาเรียกอย่างนี้เบียร์วุ้นมันจะขึ้นมา as bubble shoot ซึ่งมันก็จะเป็นเหมือนกันกับ bubbles ตัวฟองอ่ะมันก็ขึ้นมา but the liquid carrying these bubbles has nowhere to go แต่ว่าน้ำคือของเหลวอะที่มันเอา bubble ที่รองรับ bubbles เหล่านี้มันไม่มีที่ไป <laughs> มันโดนอัดแน่นเสร็จแล้วมันไม่มีที่ไปเนี่ยมันก็ once it reach to the top พอมันเป็นขึ้นไปข้างบนปั๊บมันเป็นเรื่องของความดันน่ะจริงๆแล้วมันคือ pressure so it flows back down แล้วมันก็เลยลงมาข้างล่าง ฟองมันเลยลงมาข้างล่าง of the glass taking smaller bubbles ทำให้กลายเป็นbubbles เป็นฟองที่เล็กลงใช่ไหมแล้วก็ bubble larger than ไอ้ที่ใหญ่กว่า 0.05 millimeters เนี่ยก็ยังคงอยู่ได้นะโอเคก็คือเขาพบวิธีที่ทำไมอีฟองมันมาอยู่ข้างล่างแค่นั้นเองเนาะเรื่องจริงๆง่ายมาก <laughs> เรื่องจริงๆง่ายมากมันน่าจะเป็นอะไรทำไมมาอยู่ข้างล่างเลยตอบข้อ
ข้อหนึ่งค่ะ
เย้ถูกต้องthat's good ใช่ไหม to four ทำไมมันถึงมาข้างล่าง stout bubbles เห็นไหมเหตุผลที่ทำไมอันนี้มันอยู่ข้างล่างโอเคดีมาก เห็นไหมหัวข้อไม่บอกอะไรเลยอ่ะถูกไหมปกติแล้ว headline มันต้องบอกนะมันต้องบอกตั้งแต่ headline ละต่อมา what is Guinness Stout อันนี้คืออะไร
Kind of beer
เออน่าจะใช่ kind of beer เนาะมันถึงมีฟองโอเค and then
ที่หนึ่งแปลได้แบบมันแปลว่าเครื่องดื่มผลไม้
เหรอถ้าเครื่องดื่มผลไม้มัน fruit beverage นะเนี่ย
ใช่อันที่หนึ่งอะนั่นแหละ
เดี๋ยวแป๊บเดี๋ยวแป๊บนึง
แล้วผลไม้หรือเปล่า
จิน Guinness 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 โอ้ยมันมีแต่ Guinness Book Guinness มันเป็นอะไรได้อีก Guinness
แต่หนูก็ตอบสอง
อือฮึ
แต่ว่าไม่รู้ว่าหนึ่งแปดถูกหรือเปล่า
Guinness Guinness อ่านว่า Guinness อ่าไม่ใช่คนละอันเลย คนละเรื่องอ่ะ ไม่เกี่ยว มันชื่อเฉพาะอ่ะ มันถึงตัวใหญ่ ใช่ไหมไม่รู้ค่ะ ไม่รู้ โอเค ตอบข้อสองแหละ มันเบียร์เรารู้น่าจะรู้จักเบียร์มากที่สุดแล้วเนาะ bubble อือฮึแล้ว drinker เวลาเราพูดถึง drinker เนี่ย มันจะไม่ใช่แค่น้ำผลไม้หรอก มันคือเหล้าเบียร์เนาะใช่ไหมเออเบียร์ถูกต้องไวน์เขาก็ไม่นิยมให้เป็นฟองนะ
ก็
เวลารินใช่ไหม
ไม่มีฟอง
วิสกี้เหมือนกัน พวกนี้จะไม่ต้องการฟอง มีเบียร์อย่างเดียวที่ต้องการฟอง ยิ่งฟองน้ำผลไม้นี่แบบ กินหรอ
บูดเหรอ
<laughs> เหมือนบูดอ่ะ
จะบูด
ใช่ไหมเออ ดังนั้นอ่ะหน้าเบียร์ถูกต้องที่สุดนะต่อมา stout bubble ก็คือฟองใหญ่ๆ ของอ้วนๆนะเป็นไง
พอ bubble หนูตอบว่า most bubble least
อือหือนี่ rice อ่านว่า rice
rice แต่ว่า
อันนี้ true นะ ก็ต้อง true นะ เดี๋ยว อันนี้มันอยู่ข้างล่างไม่ใช่เหรอ Carrying nowhere good ones reach to the top, so it flows back down sides of the glass, taking smaller bubble with it. Smaller bubble อ๋ออันนี้มันเลยคงอยู่ใช่ไหมอีฟองใหญ่มันอยู่ใช่ไหม resist แปลว่ายังอยู่ตรงนั้น โอเค ก็ถูก ทำไมครูเข้าใจเป็น most bubble ไม่ใช่นะ Most bubble really do fall. Half of the bubbles are small, appear to rise. เป็นยังไงตกลง
ตอบอะไร
มันคืออะไร
หนูอ่านบรรทัดที่สองตรงคอลัมน์สอง
คอลัมน์สองบอกว่า
Creamy stout do inside light in
บรรทัดที่สอง For that bubble in a pint creamy stout do indeed rise. อ๋อโอเค เดี๋ยว
แต่หนูไม่รู้ว่า
Most bubble rise ใช่ไหมโอเค ถูกต้อง ถูกต้อง โอเค that's it. ดีมาก อันนี้แหละต้องหาเจอมันถึงจะตอบถูก ก็อย่างตรงเนี้ยมันจะอธิบายว่าไอ้ตัวเล็กเนี่ยมันจะลงมา ถูกไหมมันจะลงมาข้างล่าง แต่อันเนี้ยมันยัง resist อยู่ ถูกไหมก็แสดงว่าอันที่เป็นแบบ
ใช่
bubble อ่ะ ใหญ่ๆอ่ะ มันจะอยู่ข้างบน โอเค that's it. Then number 9.
อืม Inside glass สี่หรือเปล่าคะ
ชื่อตรงไหนบอกอ่ะ
มันก็จะตกลงมาแล้วมันก็จะเล็ก
อือฮึ
หรือว่ามันเล็กเดียว
เอ๊ะเล็กกว่า 0.25 0.05 ทีนี้ ตัวนี้มันบอกอะไรไหมตัวเนี้ย จะ1ส่วน2 quarter มันคือ1ส่วน4หรอเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง2ส่วน3มันมีคำว่า half อยู่ตรงนึงอ่ะ เห็นปะครูไม่รู้ว่า
Half.
เออ
ไม่มีนะ
ไม่มีหรอ
ไม่เห็นเลย
About that this bubble nowhere to go reach this flow down side of the smaller than we go to see เดี๋ยวแป๊บนึง That plug addition and bubbles increase appear to fall to the bottom แล้วก็ setter the cap save many a pinch ตัวเนี้ยมันบอก <laughs> แต่มันเป็น2ใน3อ่ะเฮ้ย bubble on the side อันไหนที่อยู่ด้านข้างมันมีคำว่า the side ด้านข้างเจอไหมหาคำว่า side
Side นั่นค่ะนะ back down the side of the glass.
อืม Yes โอเคเนี่ยgo once it reached it flows back down to the มันคือเท่าไหร่เนี่ย taking smaller with it แล้วมันก็จะเป็น 0.05 มันจะเท่าไหร่อ่ะที่อยู่ด้านข้าง back down to the side เนี่ย back down the sides มันคืออันไหน smaller ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ก็จะเป็น the smaller one คืออันไหน
ก็คืออันที่สองอันเดียว
เออคืออันที่สอง the smallest โอเค อันที่เล็กกว่า มันจะอยู่ด้านข้าง เนาะส่วนbubble ที่ใหญ่ก็จะยังคงอยู่ข้างบน โอเค See understand ต่อมา how did the scientists come to their conclusion? เขาหาข้อสรุปคำว่า conclusion แปลว่า ข้อสรุปนี่ข้อสรุป โอเค อันไหนที่ช่วยให้เขาหาข้อสรุปได้
ตอบว่าสี่ค่ะ
อืมทำไมอ่ะ
เพราะว่าหนูไม่รู้
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงเขาบอกว่าเขาใช้คอมพิวเตอร์ก่อนเนาะใช่ไหม ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ้าวthey say computer simulation of issue and perhaps saved many a pinch being a name เสร็จแล้ว the Sydney found that most bubble แล้วเขาก็ไปเปรียบเทียบกับ bubble จริงๆ ใช่ไหมคือ simulate ก่อน with real and observe bubble in glass คือถ้า experiment with real bubble อันนี้ก็ real real อันนี้ก็ real observe the liquid ก็ real ถูกปะแต่อันนี้ก็คือ come to their conclusion อะไรที่มันพาเขาไปสู่ข้อสรุปนี้ได้ ก่อนที่เขาจะไปดูเขา they use computer โอเคปะ
อ๋อ
ถูกไหม
ทำถูกอ๋อค่ะ
นะเพราะว่าตัวนี้มันเป็นระหว่างทางที่เขาจะไปสู่สิ่งนั้น โอเคนะ เขาใช้ตัวคอมพิวเตอร์ก่อน โอเค อันนี้ผิดสองใช่ไหม
สอง
ใช้เวลานานแล้วก็ผิด <laughs> ดังนั้นใช้เวลาเร็ว <laughs> โอเค เอออย่าต้องไม่ต้องคิดมาก
เพราะพอใช้เวลานานมันจะแบบว่าเขว
เออ นั่นแหละ อ่ะ น่าจะได้อีกบทความหนึ่งแต่เบรกก่อนไหมในระหว่างที่เบรกนะ10
ได้
นาทีเนาะ อีกบทความหนึ่งเดี๋ยวขอดูก่อนนิดหนึ่งว่ามันน่าจะสั้นๆ ดังนั้นทำสัก10ข้อเลยไหวไหม
ได้ค่ะ
ได้เนาะwhere is image and I need the third and fourth one, third and fourth one image. This is the fourth. เฮ้ยมันยาวทั้งคู่เลยอะแป๊บหนึ่งนะ อันนี้อ๋อไม่ยาวเท่าไหร่ ก็คือตั้งแต่ข้อ เอออันนี้สามข้อไงใช่ไหมบทอ่านสามข้อไม่ยาวเท่าไหร่ แล้วก็ทำจนถึง20ไหวไหมเดี๋ยวขอดู
ได้ค่ะ
ทำถึง20เนาะโอเค image จะได้เบรกไหมล่ะ
ก็ทำตอนเบรกได้เลยใช่ไหมคะ
<laughs> ได้ รวม5 นาทีแล้วแล้วก็เฉลยเฮ้ยถ้า20ก็ต้องเอ้ยข้อ20ครูไม่เห็นละมันอยู่ไหนครูไม่เห็นข้อ20มีไหมครูไม่เห็น
ส่ง
One, two, three, four ครูไม่เห็นนะแสดงว่าครู
มี หน้า60
หน้า60ใช่ไหมเป็นตัวไหนเนาะตัวเล็กไปอ่ะครูมองไม่เห็นอันไหนอ่ะที่มีลักษณะยังไง
เป็น ตรงกลางจะเป็นแบบว่าคำให้อ่านนะ
ตัวนี้ปะไม่อันนี้สอง
ไม่ไม่ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เดี๋ยวหนูชี้ให้ดูเดี๋ยวหนูบอก
เอาใหม่
ดูลองเปิด
Share what this one อันนี้มันเป็น image 4 image 5 1 plus so no this one image I need ตัวไหน1 2 3 4นี่ไงใช่ไหมตรงกลางที่มีบทอ่านโอเค I saw it <laughs> โอเค I saw it เจอละเจอละเพราะฉะนั้นมันต้องถึงข้อ22อ่ะได้ไหมเพราะว่ามันมีบทอ่าน
ได้ค่ะ แต่ว่าน่าจะไม่เสร็จ
เอาไม่เสร็จใช่ไหมโอเคได้เท่าไหนเท่านั้นโอเคเท่าไหนเท่านั้น
ว่าตอน จะทำไปเรื่อยๆ
8นาทีเนาะ8นาทีเดี๋ยวแล้วก็โอ๊ยไม่ทันละเบรกไม่ทันละ <laughs> โอเค15นาทีแล้วกันโอเค that's it 15นาทีจากนี้ก็จะเป็น37นะเดี๋ยวครูมาตอนถ้ามันตัดไปก่อนก็คือเข้าใหม่แค่นั้นเอง37นะโอเค that's it break have a break.